สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานผักกาดหอมนะคะ หรือผักสลัดนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งมีวิธีการล้างมาฝากค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ขมด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หลังจากเราได้ผักมาจากตลาดนะคะ ทำการเด็ดเขาเป็นใบเลยค่ะ ถ้าอันไหนเสียนะคะ หรือว่าไม่สวยนะคะ แยกทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เราเด็ดเขาเป็นใบเพื่อว่าเราจะได้ล้างให้สะอาดได้ทั่วถึงนั่นเองค่ะ ใบไหนที่ไม่สวยนะคะ หรือว่าเสียก็ดึงออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ทำการล้างทีละใบเลยค่ะ ล้างทีละใบนะคะ ให้สะอาดเลยค่ะ ล้างรอบแรกก่อนเลยนะคะ เปิดน้ำไหลผ่านนี่แหละค่ะ โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊กุ้งเป็นคนนึงแล้วค่ะที่ชอบทานผักสลัดมากๆเลยนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกทีละใบเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจนะคะ ว่ารอบนี้ไม่มีดินนั่นเองค่ะ แล้วก็พักไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามีตัวช่วยค่ะ ผักรอบแรกนะคะ เริ่มสะอาดแล้วค่ะ ตัวช่วยของเราก็คือด่างทับทิมนั่นเองค่ะ ซื้อมานะคะ ถุงค่อนข้างใหญ่ค่ะ เจ๊กุ้งก็จะแยกใส่กระปุกเล็กๆไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ชื้นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราใช้ด่างทับทิม ห้าถึงสิบ เกล็ดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ห้าถึงสิบ เกล็ดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ ต้องคนให้ละลายนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากละลายดีแล้วนะคะ ก็นำผักที่ล้างรอบแรกนะคะ ลงไปแช่ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ นำไปแช่ได้เลยค่ะ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราทานผักสดได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจด้วยค่ะ ห้าถึงสิบ นาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำไปล้างน้ำเปล่าแบบผ่านน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แนะนำให้ล้างแบบผ่านน้ำไหลนะคะ เพียงแค่นี้เราก็มีผักกาดหอมหรือผักสลัดไว้ทานแล้วล่ะค่ะ สดๆกรอบๆที่สำคัญไม่ขมด้วยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ลองดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ